สวัสดีครับ พบกับช่องสองเด็กน้อยเกษตรอินทรีย์อีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะพา ท่านผู้ชมนะครับ ไปดูนะครับ วิถีชีวิตหรือว่าแนวคิดของคนรุ่นใหม่ที่หันมา ทำการเกษตรนะครับทำการเกษตรแล้วก็ เลี้ยงงัวเลี้ยงควายนะครับ เลี้ยงวัวนะครับ หลักๆ คือเลี้ยงวัวตอนนี้นะครับ แต่ก็จะมีการเฮ็ด อย่างอื่นหลาย ๆ อย่างอยู่ครับ เดี๋ยวเรามาฟังความคิดของคนรุ่นใหม่แล้วก็สูตรพวกสูตรต่าง ๆ นะครับ สูตรต่างๆที่ แกเฮ็ดให้งัวแกอ้วนเฮ็ดจั่งใดนะครับ งัวเพิ่นหลายตูเด้อนี่ครับเด้อ อันเบ็ดเสร็จนี่จักโตครับ
โอ้เบ็ดเสร็จน่าจะประมาณ11ตัวนะครับทั้ง
บ่น่าจะนะครับ
ลูกน้อยมันนำ
โอ้ลูกน้อยมันนำแล้วก็ลูกสิออกนำ
บ่นับลูกน้อยแม่น
โอ้
ก็จะลูกว่าลูกต่อลูกต่อลูกมาแหละครับผม
อ๋อ
นะครับ
เพิ่นเฮ็ดอย่างดีเลยเด้อครับหม้องกินน้ำหม้องหยังโอ้คือมีเขาตัวนี้
แม่น
ดีแท้ ฮะ
<laughs> เป็นงัวแม่งัวแม่ก็ขังไว้แต่งัวแม่นะลูก้เต้ามันงัวผู้จะแยกไว้
โอ อ๋อ
งัวผู้มันสิมักขึ้นโคมกัน ก็เลยได้แยกไว้
โอ้เพิ่นจัดระบบดีนะครับ
โอ้ พวกนี้ มันขึ้นโคมกัน
แล้วบาดนี้ไอ้พวกไอ้ขี้งัวขี้ควายนี่ก็เอาลงไป ใส่นา
แม่นครับบางที่ผมก็เอาไปให้ป๋า
โอ้
อัดใส่กระสอบแล้วก็เอาลงไปเทให้ป๋าปลานิลกินดีเด้อครับ
ห่าน
เอาก้อนเฟืองตั้งไว้แม่นครับ
มันกินอยู่ติ กินขี้ควายขี้งัวนี่ได้
กินขี้งัวนะครับอ้วนดีปลานิล
ห่าน โอ
พวก้ขี้งัวขี้ควายนะก็เอาเฟืองตั้งไว้แล้วก็เอาขี้งัวนี่เทลงใส่เฟืองกบไว้ เอาไว้ให้มันกินปลา
กินบาดนี่
เฮาก็บ่ต้องไปซื้อหัวอาหารปลานะ
โอ้ยสุมพวกปลานิลเป็นตัวใหญ่คักเด้อครับเด้อ
แล้วก็เอาไปใส่กล้วย เอาขี้ควายนี่ไปใส่กล้วยพอได้กล้วยออกหมากมานี่ครับผมนี่ผมสิตัดมาปุ๊บผมก็
อ๋อ โอ้กล้วยเพิ่นก็งามเด้อครับ
สิไว้ ให้งัวกินครับงัวกินกล้วยได้เนี่ยครับนี่เด้อ
ฮะ งัวกินมังสวิรัติ
นี่เอาเบิ่ง งัวมันมากินกล้วยด้วยครับ
โอ้
<laughs> มันเป็น
บ่ยากแล้วซะ
ผมสร้างวัฏจักรก็คือ เอาขี้มันไปใส่ต้นกล้วยครับ
โอ
พ้อต้นกล้วยงามเป็นหมากแล้วผมเอาหมากมาให้มันกิน แบ่งปันกันกิน
อ๋อ คนนี่บ่ได้กินแล้วเนาะ
คนก็กินอยู่
<laughs> เออ
บำรุงมันเนี่ยครับ
โอ้ คักคักคักนะครับ
งัวแม่
นี่แหละครับแนวคิดคนรุ่นใหม่เบิ่งดูครับ คันสมมุติว่าคนคือตะกี้กะ จูงเลี้ยงมันสิแม่นง่ายบ่ครับนี่ จูงเลี้ยงมันบ่มีพื้นที่เด้ครับซุมื้อนี่แม่นบ่
แม่นครับบ่ มัน ไปบ่ได้นะครับจูง
แสดงว่าหญ้าพวกนั้นน่ะปลูกให้อัน งัวนี่เบิดแม่นบ่ครับ
แม่นครับผมส่วนมากผมใช้ฟางครับ
อ๋อ
ใช้ฟางเลี้ยงเพราะว่าบ่มีเราบ่มีเวลาที่มาเฮ็ดไอ้
ฟางแล้วก็
ไปจูงเลี้ยงนะขังไว้เช้ามาก็ให้ฟาง
อ๋อ แต่ หญ้าก็ปลูกไว้อยู่
แม่นผมก็
โอ้
เฮ็ดไอ้น้ำหมักไว้หดฟางให้มันกิน
ฮะ น้ำมัก
แม่นน้ำหมักหดฟาง น้ำหมักจุลินท้รีย์
โอ เดี๋ยวรอบหน้าผมสิมาเจาะสูตรน้ำมักเพิ่นเด้อครับกินดีแม่นบ่ครับ
ครับ แม่นครับกินดี้
โอ
นี่หมดเลยนี่เอาฟางให้นี่
โอเคเลยซะ ฮะ
เพราะว่าไอ้
อ้อกินดีอีหลีเด้อครับเด้อ
ฟางสองก้อนนี่ผมสิใช้เลี้ยงงัวนี่10ตัวผมนี่
คุณน่ะ
มื้อหนึ่ง
สองก้อน
แม่นครับสองก้อนใช้เลี้ยงงัว10 ตัว
ห่วยพอบ่
ใส่น้ำหมักพอครับอ้วนอีก
โอ
นี่ครับพวกนี้
้ งัวเพิ่นบ่ได้จ่อยเด้อครับเด้อเบิ่งดูโอ้คักคือหยังเด้อ
กินน้ำหมัก กินน้ำหมัก
แสดงว่าสูตรน้ำมักดีเด้อนี่
ครับผม
เดี๋ยว FC ผมถ้าเบิ่งเด้อครับเดี๋ยวผมสิมาเจาะสูตรน้ำมักให้เบิ่งว่าเพิ่นผสมหยังไงเด้อครับ เพิ่นก็สิบอกผมอยู่นะมั้ง
มันก็บ่มีหยังหลายนะครับ ถังหนึ่งเลย
อย่าเพิ่งบอกครับอย่าเพิ่งบอกอุบไว้ก่อน
แม่นแม่น
อุบไว้ก่อนให้เพิ่น
<laughs> อ่า
กดไลค์กดแชร์หลายๆเด้อครับ
อ่า เห็นบ่
แล้วผมสิพามาเบิ่ง
อ้วนเด้ อ้วนดีเด้อนี่กินน้ำหมักอันนี้
ผม
นี่น้ำหมักผมก็หมักไว้
รู้จักกับเจ้าของฟาร์มงัวหลายเด้อครับ เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่ง
แล้วผมก็หมักเรียบร้อยแล้วก็จะตักใส่โบหดเฟือง
อ๋อ
พอหดเฟืองแล้วมันก็สิกินมันก็สิ
กินเฟืองอันนั้น
แม่นมันหอม
ได้กินน้ำมักน้ำ
อ่า
โอ้
มันก็
คักเลยครับ ขอเบิ่งสีมันแหน่ครับ
โอ้
จักน้อย
มันอยากมืดได้ครับ
เอา
เห็นบ่น้อ
บ่มืดดอกคุณนะแจ้งจางปางอยู่
เดี๋ยวเด้อ จักหน่อยเด้อ <coughs> สำหรับคนบ่มีเวลาเลี้ยงงัวต้องเลี้ยงแบบนี้ครับผม นี่ครับนี่
โอ้หันเด้อครับ
ออกเป็นน้ำมัก
โอ้
ก็หดเฟือง
หอมขนาดเด้อครับเด้อ
หอมหวน
หอมหวนๆ
ๆเห็นบ่เห็นงัวได้กินผมมัน
<laughs> โอ้เป็นหัวซองๆอยู่เด้อครับ
<laughs> ว่าแต่เปิด <laughs> อ้วนครับ
อ๋อ
ผมมาเลี้ยงงัวอ้วน
เอาเดี๋ยว
น้ำหดในมัน
เราต้องขอรบกวนเพื่อนแค่นี้นะครับโอ้มีงัวตัวน้อยนะครับนี่
ตัวนี้ออกใหม่ครับผม
อ๋อได้จักมือแล้วนี่เป็นเดือนแล้วบ่
ตัวนี้มันออกวันที่11ไอ้10วันที่11มกรานะครับ
โอ้
น่าจะประมาณ20กว่ามื้อ
ได้การ
นี่ครับลูกแม่นี่
ได้กำไรแล้วนี่ครับ
มันก็ออกลูกเรื่อยๆครับ
นี่แหละครับ คนรุ่นใหม่ของเรา ผมก็สิไปตามติดคนรุ่นใหม่นะครับที่มักการเกษตรนะครับช่องของเราก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวก็คอยติดตามนะครับถ้า จังใดก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมเนี่ยนะครับ ตอนนี้ก็ยอดก็ยัง หน่อยอยู่ เดี๋ยวถ้ามันหลายแล้วก็ ผมจะพาไปเรื่อยๆครับไปหาเบิงงัวงามควายงามนะครับ เบิ่งเด้อนี่ โอเคถ้า จังใดก็มื้อนี้ก็ค่ำแล้วผมก็จะได้ ไปหา เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานต่อเนาะครับเดี๋ยวเสี่ยเพิ่นก็จะได้ไปหาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนะครับ สำหรับวันนี้นะครับสวัสดีครับ